อย่าลืมกดไลค์ แชร์ ติดตาม Subscribe สวัสดีครับ วันนี้ก็มีข่าวอัปเดตล่าสุดใหม่สุดเลยนะฮะ จากทาง Honda อินโดนีเซียนะครับ นั่นก็คือ Honda Prospect Motor สำหรับ Honda BR-V สองพันยี่สิบสอง ใหม่นี้นะครับ นอกจากจะถูกส่งออกไปยังทั่วเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แล้วนะครับ ก็ยังถูกส่งออกไปยัง สามสิบ ประเทศทั่วโลกอีกด้วยนะฮะ โดยในภาพนี้นะครับก็เป็นล็อตแรกนะครับของ Honda BR-V ที่จะถูกส่งไปอินเดียตะวันตก และสำหรับใครที่รอคอย Honda BR-V สองพันยี่สิบสอง นี้นะครับ ฟังให้ดีนะฮะ ทางด้านยูศักบิลลี่นะครับ ผู้อำนวยการฝ่ายนวัตกรรมธุรกิจและการขายการตลาดนะครับ ก็ได้บอกว่า Honda BR-V ใหม่ สองพันยี่สิบสอง นี้นะครับ จะมาประเทศไทยในปลายปีนี้ ใครที่รอคอยอยู่นะครับ ก็รอได้เลยนะฮะ ปลายปีอีกไม่กี่เดือนนี้เองนะครับ แต่โดยส่วนตัวผมแล้วผมว่ามันน่าจะมาประมาณเดือนเก้ากับเดือนสิบเนี่ยแหละฮะ นี่ก็เป็นข่าวล่าสุดจากต่างประเทศนะครับ News Explorer นะฮะ สำหรับ Honda BR-V ใหม่ สองพันยี่สิบสอง นี้นะครับ ใครจะรอก็รอได้เลยนะฮะ อีกไม่กี่เดือนนี้เองนะครับ เก็บตังค์รอได้เลย สำหรับวันนี้สวัสดีครับ